สวัสดีค่ะ พวกเราวง The Rocket นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเพลงแรกของพวกเรากันเลยนะคะ ทุกคนถ้าร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะคะ เพราะเนยเชื่อว่าทุกคนร้องเพลงนี้ได้ค่ะ ลมอ่อนพัดโชยมาน้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงารักยังไม่จางไปตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันจวนชวนให้ฝัน เคยอาบน้ำเคียงกายเองแอบไม่รู้คลายใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างในตรงสุดลึกดวงใจถนอมเธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบาดลึกเกินใครหอมเกินหักห้ามใจ ทุกคราวต้องหวั่นไหวรอยเก็บเจ้ามาลัยชัดเธอไว้ ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ โอ้ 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 คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ อีกรอบนะคะ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ โอ้ โอ้ ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงแรกของพวกหนู ก่อนอื่นเลยนะคะ พวกหนูเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางผู้จัดโครงการนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้พวกหนูเนี่ยได้มาโชว์ศักยภาพนะคะ แล้วพวกหนูเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการนะคะ แล้วก็พี่ๆทีมงานหลาย ๆ ท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพวกหนู แล้วก็ยอมเสียสละเวลานะคะ มาให้คะแนนเกี่ยวกับพวกหนูค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณจริง ๆ ค่ ต้องขอขอบคุณทางคณะกรรมการมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านอีกสักรอบนะคะ ทุกท่านที่แบบว่ามานั่งดูพวกหนูเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณจริง ๆ ค่ะ อันนี้ก็คือจากที่ดูหลาย ๆ วงเล่นมาก็คือสุดยอดมากค่ะ ทุกคนพยายามกันสุด ๆ เก่งมากแต่ละคน อันนี้ก็คือทุกคนก็คือมาล้อเล่นต่อหรือว่ามาดูกันคะเนี่ย น่าจะมาดูเนาะ <laughs> มาดูพวกหนูหน่อยเชียร์พวกหนูหน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึงอุ้ยน่ารักเมื่อกี้ใครอะเมื่อกี้ใครอะเมื่อกี้ใครกิดสุดยอดน่ารักมากจุ๊บมากขอจุ๊บทีขอจุ๊บสักทีได้ไหมนี่ <laughs> นี่นะคะ ก็วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกนะ อยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยจริง ๆอะอันนี้คือมือกลองเราก็เป็นสามช่าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ จังหวะนี้ <laughs> ทุกอันนี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่มาดูด้วยใช่ไหมคะ ก็ทุกท่านน่าจะสนับสนุนลูกกันมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับการมาดูการมาเชียร์การมาแบบอะไรพวกนี้ภูมิใจมากค่ะ ภูมิใจแทนคือพ่อแม่เหนื่อยแล้วก็ทำเพื่อพวกเราสุดยอดมากเลยนะคะ จริง ไม่ต้องตึงโป๊ะอันนี้กำลังซึ้งกำลังซึ้งคือแบบเรากำลังซึ้งอะไม่ต้องพูดได้ไหมอันแน่ไม่ได้ <laughs> ได้ยังนี่นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากเลยนะคะ อย่างเช่นวงพวกหนูเนี่ยเป็นวงรวมสถาบันเนาะก็อาจจะต้องให้ผู้ปกครองอะค่ะหลาย ๆ ท่านช่วยกันสนับสนุน ซึ่งเราก็รู้สึกตื้นตันตื้นตันหนักมากนะคะ คือทุกคนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสนับสนุน แม้แต่กระทั่งวงที่แบบมาจากโรงเรียนเดียวกันเนี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะสนับสนุน อาจารย์ก็อาจจะสนับสนุนใช่ไหมคะก็ดีใจแทนค่ะ ตื้นตันเออจะร้องไห้อะได้ยังค่ะก็แบบว่านี่แหละค่ะ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเพลงที่สองของพวกเรากันเลยนะคะ ด้านหน้าเวทียังมีที่ว่างให้สำหรับใครที่อยากจะมามันกับพวกเราเลยนะคะ ฉันมันมีแค่มือแต่เขานั้นมีอำนาจคิดส่วนทางกับเขามันยิ่งอันตราย สุดท้ายต้องกลายเป็นยอมและฉันต้องกลายเป็นทาสจะได้หรือดีก็โยนมาด้วยตามใจ ยังคงต้องโดนดึงแก ต้องทนอยู่กับนิสัยแย่ๆของคนที่ยิ่งใหญ่ ยังคงเจ็บตัวประจำต้องทนถูกบีบบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหมไม่คนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหมไม่แค่คนอื่นใช่ไหมสักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลัง ระวังจะเสียใจ ก็รู้ว่าใครเป็นใครก็รู้ฉันคงไม่กล้าไม่หวังให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไร แต่ขอให้มองดีๆชีวิตของคนมีค่าอย่างน้อยทุกคนยังคงต้องพึ่งพากันไป มีใครอยากโดนดึงแก มีใครอยากเจอนิสัยแย่ๆของคนที่ยิ่งใหญ่ มีใครอยากเจ็บประจำมีใครอยากถูกบังคับซ้ำๆเอากันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหมมันคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟังไม่กลัวจะพังใช่ไหมไม่แค่คนอื่นใช่ไหมสักวันหนึ่งเหอะไอ้พวกบ้าพลังระวังจะเสียใจ ด้านหน้าเวทีจะไม่มีใครมากระโดดกับพวกเราหน่อยเหรอคะ แนะนำนะคะก่อนที่มันจะหมดคืนนี้ไปนะ กล้าๆหน่อยเอาหน่อยนิดนึงนิดนึง นิดนึงก็ยังดีนะ จะไม่มากันจริงๆหรอด้านหน้าเลยนะ มากระโดดด้วยกันหน่อยมะมาเร็วมามา มีไหมคะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเนยจะให้เวลาทุกคนนะ ถ้าไม่มีจริงพวกเราจะไปกันแล้วนะ one two one two three ไป อีกที ไม่มีใครอยากจะประจำไม่มีใครอยากถูกบังคับซ้ำเติมเอากันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหมมันคนโดดจิตที่ใครพูดไม่ฟัง ไม่กลัวจะพังใช่ไหมไม่แค่คนอื่นใช่ไหมสักวันหนึ่งเมื่อไอ้พวกบ้าพลัง เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหมต้องการเป็นใหญ่ใช่ไหมมันคนโรคจิตที่ใครพูดไม่ฟังไม่กลัวจะพังใช่ไหมระวังตัวให้ดีสักวันหนึ่งเมื่อไอ้พวกบ้าพลังระวังจะเสียใจ ขอบคุณค่ะ